เตอร์ยูไนเต็ดเป็น
Substitution in progress.
สถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีครับจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำงานในครึ่งแรกได้โดดเด่นมาแล้วนะครับต้องดูว่าครึ่งหลังพวกเขาจะยังเล่นได้ดีต่อเนื่องอยู่หรือเปล่า
มาทิช ฮวนมาต้า เจสซี่ ลินการ์ด
โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
บาแชม พ็อกบา
โอ้นี่เป็นทะลักออกไปครับและได้ลุ้นประตูครับและเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับเกมขึ้นมาแล้วครับ
ฮวนมาต้า สลาตัน อิบราฮิโมวิช
ลูกเตะที่สวยงามเลยครับโอ้โหเซฟได้สุดยอดจริงๆ ลูกออกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทุ่ม
อิบราฮิโมวิช พ็อกบา เจสซี่ ลินการ์ด
ลูกนี้เชื่อมเกมกันได้ดี และก็เป็นความมหัศจรรย์ที่โรเมลู ลูกากูแสดงออกมาเห็นอีกครั้งในเกมนี้ครับเป็นแฮตทริกฮีโร่ลูกากูเหมาคนเดียว3ประตูไปแล้วครับฟอร์มอย่างนี้ระดับโลกจริงๆครับ ทีมปีศาจแดงบุกอยู่ตลอดเวลาครับและการที่พวกเขามาได้อีก1ประตูน่าจะรับประกันชัยชนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ
ครับก็ได้ประตูสำคัญแบบนี้ชนะแน่นอนครับ ผมเองไม่แน่ใจนะครับว่าเขาตั้งใจยิงแบบนั้นหรือเปล่านะครับแต่เขาคงไม่สนใจแล้วครับขอให้ยิงให้เข้าประตูเป็นพอครับ
วันนี้ครับกองหลังสามารถที่จะตัดบอลไปได้นะครับโอ้โหถ้าเกิดลูกนี้หลุดไปได้มีโอกาสลุ้นประตูทันที
สลาตัน อิบราฮิโมวิช มาทิช
และเขาก็ยิงเลยครับ
ลูกากู
และลูกนี้เป็นประตูครับ เป็นประตูที่พิเศษสุดจริงๆ
โอ้โหนี่เป็นจอมสังหารตัวจริงเลยนะครับจังหวะนี้ชาร์จเข้าไป
ต้องยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับและก็คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะ ลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ
ลูกากู
There'll be at least an extra 2 minutes of added time.
แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเวลา แล้วครับ ก็น่าจะทด2 นาทีครับ โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ มาดูนะครับเขายิงลูกนี้เข้าไปได้อย่างเฉียบขาดครับบอลพุ่งเรียดเสียบมุมประตูเข้าไปเลยนะครับผู้รักษาประตูพุ่งไปไม่ทันครับ
Goal for Manchester United in the 90th minute,
วันนี้โชว์อยู่ทีม เดียวเลยนะครับคุณ สาธิต
number 8, Matty.
และเกมนี้ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด